มื้อนี้เห็นเรือช่วงงามงาม เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บรรจุคนได้ประมาณ ห้าสิบลงมา ยาวยาว เขาเอิ้นเรือช่วงยาวเนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นจะเกียมช่วงในวันออกออกพรรษาแล้วนี่นะ เตรียมเอาลงน้ำซ้อม ฝีพายไว้ให้มันเข้ากันไว้เพิ่นว่า สีเหลือง ขอบสีฟ้าบ่ น้ำก็คือว่าหลายผิดปกติปีนี้เนาะ แม่น้ำเพราะว่ามันจะบ่แห้ง แต่ละปีมันจะแห้งหลายกว่านี้ในการช่วงเรือของเมืองปากลาย รีวิวแม่น้ำให้เบิ่งพร้อม อันนี้แม่นไม้พายเพิ่นเด้องามงามพวกเจ้า ทาสีแล้วเรียบร้อย กะเกียมพร้อมแข่งขัน เพิ่นจะเอารองแชมป์มา ยาท่านเพิ่นว่า ว่าคันมันอยู่ผู้เดียวแล้วให้ห้าหมู่ เพิ่นอยากได้หมู่มาปีนี้เอาให้ได้